สูงไม่ถึงไหลไม่ใช่ปัญหา หลักหายบูลอยเอ็ดปะทะฟันลำกินสิทธิ์จิมมี่ อึดชน แข็ง ใครจะยืนจนยกสุดท้าย ของจริงเจอกันบนเวที ใครคือของจริง
กลุ่มฟังมวยหูฟรีภาคบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ตั้งแต่มวยวันยันห้ายก บอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่ ลงมวยรักมวยชอบ ฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนาม รับรู้ทุกอย่างได้ที่ มวยไทยออนไลน์ ดอท คอม เท่านั้น
สวัสดีครับ แฟนหมัดมวยทุกท่าน พบกับผมหัวหน้าห้อง วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยศึกท็อปแฟรี่ยิมส์วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวทีตะวันนา ถ่ายทอดสดทางพรายทีวี เริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจ ฟังมวยหูฟรี แนวทางข้อมูลมวย ฟอร์มมวยหลังชก น้ำหนักหลังชั่งทุกวันทุกศึก พร้อมข้อมูลต่างๆ มากมาย รบกวนคลิกลิงก์ที่หน้าช่อง ตามรูปที่ผมวางไว้ได้เลย หรือจะทักบ้านเขียว at เอ็ม ที แอล เจ็ดเจ็ด ก็ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมดูแลเองกับมือแน่นอนครับ สำหรับมวยรักมวยชอบวันนี้ ผมคัดมาให้เน้นๆ ห้า คู่หลังนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า คู่แรก เด่นพยัคฆ์สอสมหมาย ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก คนอุบลราชธานีซ้อมหนึ่งชัยวัฒน์อายุ สิบเก้า ปี ปล่อยปล่อย หกสิบสี่ โล สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซน ชกมา เจ็ดสิบ กว่าไฟต์เป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าในเหนียว เปิดเกมปล้ำใน ล็อกรัดตีแทง ยัดไส้ แรงปลายแข็งแกร่ง ผลงานล่าสุด ชนะคะแนนใจเพชรสิงห์มาวิน ศึกมวยไทยพลังใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้องบิว จิตเมืองนนท์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก คนฉะเชิงเทราซ้อมจิตเมืองนนท์อายุ ยี่สิบ ปี ปล่อยปล่อย หกสิบเจ็ด โล สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซน ชกมา หนึ่งร้อย กว่าไฟต์เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง นอกได้ในดี หลักเหลี่ยมดี รวดเร็ว ฟอร์มสด ผลงานล่าสุด แพ้นอกยกสอง สมิงเดช บังมัดคลองตัน ศึกมวยไทยเจ็ดสี เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรกเปิด น้องบิวเป็นต่อที่ ห้าสี่ สำหรับมวยคู่นี้ยังชอบไปที่น้องบิวจิตเมืองนนท์อาวุธดูเหนือกว่า กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า ชกสบายๆ ไม่เร่งรีบ ค่อยๆทำ มีโอกาสชนะแน่นอนครับ คู่ที่ สอง ชูใจสอชมกลิ่น ภูมิใจไทย ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสอง ขาด ศูนย์จุดแปด คนสุรินทร์ซ้อมมานศักดิ์มวยไทยยิม อายุ ยี่สิบสาม ปี ปล่อยปล่อย หกสิบสาม โล สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน ชกมาร้อยกว่าไฟต์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เข่าในล็อกเหนียว เสียบแหลม ศอกคม ปลายแข็งแกร่ง ผลงานล่าสุด ชนะนกยก สาม ปานเทพ เอกเมืองนนท์ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด อายุ เอ็ม ซี มวยไทย ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มวยมาแทน คนโมร็อกโก ซ้อม เอ็ม ซี มวยไทย อายุ ยี่สิบเก้า ปี ปล่อยปล่อย หกสิบ โล สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน ชกมา สามสิบ กว่าไฟต์ เป็นมวยอาวุธหนักแรง รูปร่างสูงใหญ่ ได้เปรียบกว่า ผลงานล่าสุด แพ้คะแนนเซี่ยวหลงสู่ อาร์ ดับเบิลยู เอส เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรทเปิดชูใจเป็นต่อที่ เจ็ดสอง สำหรับมวยคู่นี้ขอชอบไปที่ชูใจสอชมกลิ่น หรือเจ้าภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์เดิมนี่แหละถึงจะหายจากมวยไทยไปนานเป็นปีกว่า แต่ก็ยังซ้อมอยู่ตลอด วันนี้ต้องมาเจอนักชกฝรั่งด้วย ผมมองว่าน่าจะผ่านไปได้สบาย ไม่น่าครบยกด้วยครับผม ไปกันต่อคู่ที่ สาม เหนือธรณีจิตเมืองนนท์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อให้ หนึ่ง ปอนด์ คนกาฬสินธุ์ซ้อมจิตเมืองนนท์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ปล่อยปล่อย ห้าสิบเจ็ด โล สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซน ชกมา หนึ่งร้อย กว่าไฟต์เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง เตะซ้าย ต่อยซ้าย เลี่ยมเข่าหัก แทงหมัด หนักศอกคม ปลายแข็งแกร่ง
สกุลพัฒน์โชติบางแสน ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ได้น้ำหนัก หนึ่ง ปอนด์ คนสุรินทร์ซ้อมอภิชาติมวยไทยยิม อายุ สิบเก้า ปี ปล่อยปล่อย ห้าสิบสาม โล สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ชกมา หนึ่งร้อย กว่าไฟต์เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ปล้ำตีรุนแรง มัดหนักศอกคม กล้าแลกกล้าบวก ไอ คิว ดีกว่า ผลงานล่าสุด แพ้คะแนนเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน ศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชร เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรทเปิดเหนือธรณีเป็นต่อที่ สิบเอ็ด แปด สำหรับมวยคู่นี้ส่วนตัวผมยังมองว่า เหนือธรณีจิตเมืองนนท์ถ้าไม่พลาดโดนนับ โดนน็อกก่อนต้นยก ปลายปลายดูยังได้เปรียบกว่า เบียดแซงชนะได้แน่นอนครับ มาถึงคู่เดิมพันกระแสโซเชียล หลักหายบูร้อยเอ็ด พบฟรานรำกิน สิทธิ์จิมมี่ เดิมพันหนึ่งล้านบาท หลักหายบูร้อยเอ็ด คนร้อยเอ็ด ซ้อมอยู่ตลอดทุกวัน อายุ สี่สิบห้า ปี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เซนติเมตร ชกมา สองร้อย กว่าไฟต์เป็นมวยตัวเล็กเสียเปรียบคู่ชกทุกคนที่เคยเจอมา อาวุธหนักแรง มัดหนัก เป็นมวยกว่า ฟรานรำกิน สิทธิ์จิมมี่ ยังไม่เคยชกมวยไทยเลย ซ้อมมาได้ ยี่สิบ กว่าวันแล้ว เป็นมวยรูปร่างสูงยาว สดกว่าหนุ่มกว่า เจอคนเป็นมวยด้วย ไม่รู้จะยืนไหวหรือไม่ เรทเปิดหลักหายเป็นต่อที่ สิบเอ็ด แปด สำหรับมวยคู่นี้ผมยังชอบหลักหายบูร้อยเอ็ด เป็นมวยกว่า อาวุธมวยได้เปรียบ แต่เสียเปรียบแค่รูปร่างช่วงชก โดนทนได้ แต่ฝั่งตรงข้ามจะทนได้หรือไม่ ขอเชียร์หลักหายครับ มีโอกาสชนะมากกว่า คู่เอกสุดท้าย ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบ คนร้อยเอ็ดซ้อมจิตเมืองนนท์อายุ สิบเก้า ปี ปล่อยปล่อย หกสิบหก กิโล สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ชกมา หนึ่งร้อย กว่าไฟต์เป็นมวยขวาสูงยาว เตะขวา ต่อยขวา บูดุดัน มัดต่อยแรง เหลี่ยมหัก แทงดี ปลายมีฮึด ผลงานล่าสุด เสมอคัมแบ็ก ที เค ยุทธนา ศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้ หกสิบแปด คัมแบ็ก ที เค ยุทธนา ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก ลด หนึ่งจุดหก ปอนด์ คนนครราชสีมา ซ้อม ที เค ยุทธนา อายุ ยี่สิบสี่ ปี ปล่อยปล่อย หกสิบสี่ กิโล สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ชกมา หนึ่งร้อย กว่าไฟต์ เป็นมวยซ้ายสูงยาว เข่าแหลม เปิดเกมขวางหน้า ค้ำแทงแรง มัดต่อยแรง บูดุดัน ปลายแข็งแกร่ง ผลงานล่าสุด เสมอยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรทเปิดยอดกตัญญูเป็นต่อที่ สามสอง สำหรับมวยคู่นี้ผมยังชอบยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์หลังจากที่เคยเสมอกันมา วันนั้นถ้าไม่ถอยเยอะไปก็ชนะแล้ว มาเจอกันใหม่รอบสอง คัมแบ็กลดน้ำเยอะ เก็บปลายไม่รู้จะต้านไหวหรือไม่ วันนี้ยอดกตัญญูมีโอกาสเบียดเอาชนะปลายๆได้แน่นอนครับ ผมขอย้ำอีกทีสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจกลุ่มฟังมวยหูฟรี แนวทางข้อมูลมวย ฟอร์มมวยหลังชก น้ำหนักหลังชั่งทุกวันทุกศึก คลิกลิงก์ที่หน้าช่องตามรูปที่ผมวางไว้ได้เลย หรือจะทักบ้านเขียว at เอ็ม ที แอล เจ็ดเจ็ด ก็ได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์มวย ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ ไม่ชอบไม่ว่าอย่ามาด่ากันก็พอ บายหัวหน้าห้อง
กลุ่มฟังมวยหูฟรี ภาคบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ตั้งแต่มวยวันยันห้ายก บอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่
ตบน้ำมันแล้วตบน้ำมันตบน้ำมันโอ้โห โย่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  แบเบอร์แบเบอร์แบเบอร์
ลงมวยรักมวยชอบ ฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนาม รับรู้ทุกอย่างได้ที่ มวยไทยออนไลน์ ดอท คอม เท่านั้น